ตอนซอฟแบบนี้อากาศถือว่าดีหลายเนาะเหมือนคือว่าเหมือนว่าฝนหากระเซาตกใน,นตอนกลางคืนาวาอากาศกระเจีด,ดเลยทุกคนเอาตอนนี้ก็แเป็นยู่ที่ตลาดเศร้าเนาะของไทส,สมบูรณ์ตลาดในตัวเมืองจะนาพาทุกคนนาะมาอย่างหล่อเบิงบรรยากาศภายในตลาดตอนเศร้าแบบนี้กะเจ้าขายพืชผักอีย่างแน่เนาะมีสินค้าประเภทใดเด,ดี๋เดมาหล่อเบิงแล้วกัดละก็ของกินซุกหรือว่าอย่างต่างๆในตลาดนี้มีอีอย่างแน่เนาะ ผักักกูดอันนี้ยอดผักอย่างเจ้าผักผักยังผักอีกอย่างก่อนยอดอันนี้ยอผักซูขายมัดเท่าไรมาาัดหารับงามเนาะผักไม่ใหม่สุดเหียวฮันสุดสุดสดสุดนุดดสุดีุนนะดสดด ของในบ้านเราเลยเนาะมาปลูกป้าหนอ่อไม้หอนซ้อนอนอไม้ได้อย,อยู่หาโลบนอนหนึงง่งอัะะนะอันนี้มักซูมักซูพี่ซูหมักซูมักเห็ดตลาดกบด็บ่ได้อ่าถือว่าเป็นตลาดอยู่ใจกลางเมืองของเมืองไสสมบูนบุนของพื้นเนาะ ตลาดคือผักของคนขายเนี่ยสบายดีตอนเช้าอันอันนี้เป็นต้มเนมาะไม่หรือว่าเป็นน,นอนอดองอเป็นนอดองหรือว่าเป็นนอนอันหนึ่งหรือว่านอนเลยเอาบ้เอาบ้าแจ็คไปให้ดนเพราะว่ายัางสิได้ไปต่ออยู่เจ้าเข้าใจงั้นฉันจออกไป ขึ้นไปต่อเลยนะยังวัฒนการบ้านง่ายนะเขาจะได้ไดปีอันนี้มันแบบกล้วยปีปลากระรรมปีผักกระดกผักกาดขาวพืชผักส่วนใหญ่กันกกะกกะนะจะเป็นพืชผักที่เป็นปลูกอยู่ในสวนของคนอีกหอมหอมพวกซีอะไรไข่ซีดมาอ,อยู่ไหนอ,อันนี้ไม่ยังอันนี้ไม่ยังอันนี้ไม่ยังหหหรออนน้มมมกกกก็ตตึงสิ เดี๋ยวมิซูนี่สุดโต้เลยจะรออยู่เนี่ยรถจยกรรเจคันมันอินโนจะทำอหลรกนสบายดีเอันนี้เอิ้อนไวไหมอย่างนี่แบบขับเปียขับขับข้าวอย่างเกาะข้าเจ้าข้าเจ้าเฮแบบเอาข้าเจ้ามาเรามามาตีตีแล้ว ทางไม่ทางไหนไม่เป็นไส่หรอวะไส่น้าตาไส้หมดทั่วอันเท่าไหร่นี่ไส้ปุ่นกันอาเนื้อส่งกันโอ้โหแจกรองดูลองเนาะอันเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซอยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเลยเนาะเดี๋ยวลองสดๆเลยตัวไหนที่โบวฮ้อนลายวะมีตัวไหนที่โบวฮ้อนลายเดี๋ยวอะไรเนาะเอาตัวนี้ซะเนาะอันฮ้อนนี่เอาจี้หัวอันปิดเอาเถอะให้เราแจ็คนาะซีมแล้วสั่งเราบีกันตี ดีเบอรข้างในอะไม่เป็นอะไรลองซีมองดอร์ซัดเปอดเข้าตอนแรกเอมือ้ไนรเปดอะไ้างในเิดข้าเจอเนียลงมาเจอก็เข้าเมนูอ๋อเปข้าผสมน้ำมอเจคานปิดนอร์สซัดมันมันบ่ไอเดซาคเป็นมันมันบ่ คนปยแปลกแปลกแปใหม่ๆเนาะืนแอืมปนมั่มัหนูตื่นสายย้อเลยอ๋อท้องาดปิดสามเดือมาจัดข้าเขายกคนตุ้งหยกพี่เลยาอ่ยู่กับหมักกับโกอะไอ้คุตอจะใอะไรอ้วนไรนี่น่ะ ก็กินก <worries> <t ip et venant> ็ต่อยวนหยบเรียวกินพักษาได้ด่วนบมอเนี่ยกินพักษาได้ด่วนบมอคือแบบซื้อไปนี่กินพักษาได้ด่วนหมอเป็นมือเพื่นบ่มันมันก็ะเซฟเซฟดีเนาะห้อน เช่อชดคนเ่าเนาะจอาทตย์มเช่อช่ดมนเปชาแบบมันหวานชนี้อด่อ่มาป้าเขาเว่อเออเออจะก็ตจิตโตเหี้อพเขาจเอาอีกอันนึ่งเด้อแล้่ะพอดีเป็นสองอันก็พอค่อยกินไปด้วยอันนึ่งเตเอาไปยำมล่นมันมัน่ขอบใจเใจเ มันๆรสชาติแบบแปลกๆด้วยล่ะนี่งหอมปอมหอมบัวผักขยงผักนี่ข่อยคิเดอข่อยจะเบ่งจากสภาพอ่าเบ่งจากลักษณะแล้วก็คือผักหน่จะเป็นปลูกเองปลูกเองแล้วก็ข่ายอยู่ภายในนห้นนี้ก็คือลักษณะก็คือจะเป็นตลาดทั่วไปเนาะก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เพราะสมควรได้เนาออยู่่าของเมืองพนนี้อยู่เมืองอานุวงศ์เนาะ แขวงเซ็สมบูณ์นะ่ตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองเลยแหละเนาะนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงตอนเช้าขายว่าไปเนาะขายพืชผักขายสุดสุดแกงหน่อไม้ได้วยนี่หนะึ่งสุดนะมันละมะเขือผักกระจ่องนี่เจ้าวนี่แซบ่บเนาะมะก,ก้วยกลิ่นน้ำตอนมาก้วยนี่เขาต้องกลิ่นตอนเช้านี่มันจะดีมันจะช่วยล่างกันลำไส้ มันจะเป็นมันจะมีใยอาหารที่หลายนะมะนาวมะนาวโลแปดพันก็ถือว่าบับัได้สูงปั๊บหน่อยเนาะราคาอยู่บ้านเขาก็โหลห่าพันเวียงจันเนาะโลห่าพันโลโลโลอยู่บ้านบางเวียงแห่งก่อนเขาปลูกบางนาวบางหลายๆเรือตองค่อยไปตอนอันเออบัวมันอยู่บางเฟืองเขาไปเขาปลูกบางนาวส่วนบางนาวเขาเจ้าส่วนบางหลายๆเลยบางเฟืองแต่ มันมีครบทุกคนเลยผักเองต่งตางๆสินค้าเนาะหายหว่วงมีครบทุกอย่างตลาดแห่งนี้แล้วเปิดกันต่อนเศร้าๆเลยจนทอดแรงพลกเนาะนเปิดกันเลยมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะถ้าว่าผู้ใดมันรีบม,มาเที่ยวแถวนี้ซีนงามเนาะซีนหมูหมูกับหมูบ้านหมูป่าคนนี้แหลนะเนาะนี่กับมีการแบ่งโซนขักเนาะนะ โซนขายผักทั่วไปโซนขายของอาหารแห้งเนาะขายพวกซีลพวกปลามีเนาะมีการแบ่งโซนกับขับเนาะตลาดนูนะ้นใหญ่ถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยแหละอยู่นี่นอกจากนั้นก็นจะมีขายเสื้อผ้าขายน,น,น,นบางนด้วยกงนี้ใส่หมูตับหมู สบายดีก็ถามเนี่ยอ,อยู่ตลาดเฮานี่อยู่เมืองเานี่ขายซีนหมูนี่โลค้คะโลหล 60, 000. 90, 000. นึ่งเท่าใดโลหกสิบัทนก็ถือว่าโอเคจู่เนาะโลก่แพงไนไหนครับใจลายลายซีนงามหกสิบพันหกสิบพันนี่ขายขนมขนม,ขนมออรอออโรมีจืดกล้วย กาแฟดีมูต่ตอนจะซอมนนี้กินกาแฟมีไดงเหลืองหมักแก้วมกกังกรรถสิบแปดเอ้ยรถสิบแปดรถสิบห้านี้ตามต่เกต์ตามตาม่ราคาสีมเขาอันเข้าอย่างเขาพูดหรอเอเอยอย่างเข้ากับบนใใจมารถสิบแปดัคับๆับ นี่ขาะโซนขายของกินสุกยังก็มีด้วาซื้อของกินสุกเข้า,ขาไปกินยู่หองแฮมไปปีกว่ามือนีนี่เสียบรยนะผมนี่คิดว่าอันเท่าไรสิบพันไม่ยัสิบพัน,ม,พนมาเลือกมือของกินสุกก่อนก่อนเอาไหมเจ้าข่อยสี่เอาเข้าไปกินยู่หองแฮมคางเลยบ้ะด้วยค้างเลย อิงไกน่น่นี้อาจจะเป็นสมอิงสมชิ้นสวรนเจจะเอาอยัางเจ๊จเอาอันนี้หรือว่าซีกินข้าวน้อง่อวยแน่นอนอน,นี้ใส่กอก ติดต่อเอาฝ่ามือกเนายคนขางให้เขานี่ขายเริ่มต้นเท่าไหร่โลนุสิบห้าเลยล่ะโอ้โลนุสิ 15. บห้าบ๊วกินผู้เดียวนี่เอาประมาณห้าพันในได้ 5, บ้างโอเคเอาห้าพันเด้อผม่ 5, ดีสิบห้าพันเนาะสองย่าง ตลาดท้องนี้เปิดจากมุ้งหาจากมุ้งเนี่ยตอนเช้าเลยเริ่มป่ะโดยเริ่มเปิดนี่จากงุงเริ่มเปิดต่จะย้ำนี่เลยแหละที่มุ้งสาขามุ้งคือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยเลยนาะอของเมืองเฮานี่อ,อากาศเย็นแต่เศร้าเลยนะเลยนาะเย็นเย็นจนหนาวอยู่ดีเนาะเป็นอากาศแบบนี้ทุกมื้อเลยวนะ โดวยว่าหากกับมาเที่ยวมาพวกลมาเตียนยิงจันมาเที่ยวมาเที่ยวพูหัวลวนมา,ม,ม,มาเที่ยวถทำผู้นนำมาแต่เมืองวานไม่อยางเลาะซื้อกินตอนเศร้าว่าฉันมาขายอย่างมาเที่ยวยู้ซื้อเลยมาขายด้วยเที่ยวเขามาเบิ่งตัวมืงยังใหม่ จ้าขอบใจได้มีนูออย่างกินเจ้าบันกวนบันกวนเอาไปเผาอยู่ในห้อง เดินอาไดน้ำจิ้มเป็นเอาไดน้ำเจลบม้านิบหอมแซ่บซาดีเห็ดนี Math, ่ใหม่สดๆเลยเนาะ ควันออกตัววดอะไรแป้งจะนุมน่มๆเป็นยังไงความสัมผัสสิกเนีอจ์สิกนเกนเวมันคือที่ใส่กินะนะอืมจะน,น,นุม่งงนมันจะคสึกว่าละลายเลยนะ เด็ดออกคักขนาดนี้มอ,อกแกการขับรถเลาะและะ้วก็ดำก่อนับฝังวัดสิ่แปดคับไปไว้ๆวววต้องต้องเซไปล้างให้ได้เม่ีเพราะเขาจะออกไปลินยื่นตาแล้วก็ไปอันน,นั้นต่ออีกไปยังเราจะวัด <ไป S 2> ว,วัดวัดท่าสร้างวัดผาใหญ่ ูปแบบนี้เลยวะขี้เบาดีกว่ามั้งขี้เบาดีกว่ายางไปน้ำสินะอ๋อน่าจะบุ๊จ่ายเงินเพินเ่นเราปะนี่ได้เสียออกไปบุญจ่ายเงินเพิ่นนี่เอื้อนนำกลุ้นได้เนาะนี่ได้เสียออกไปบุญจ่ายเงินเพิ่อนนี่ ย่นนะงางต่ออย่างเลาะตลาดต่อไปย่างซุ้มบรรยากาศตัวเมือกกงคนต่ออากาศเย็นดีอากาศดีเอ้อเป็ <arose> นแบบการ่ไปไไปไทยล้เนี่ยผ่าน,ในใเี้ยเขาเป็นบินนะานอผ่านผ่านนขปินชมวิวเลยผ่านนึ่งเยอนะไหมผ่านหนึ่นงเยอะยิงยัรอขึ้นข้างไหนเจ้า โผลสัมเนี่ยซีเน่บคนละทาทำคนเราโคตลเพื่อนเขาตั้ตเงเพื่อนเขาอยู่ที่เนี่ยเนี่ยเจ้าของติเจ้าของอ่ะอ๋อไปยังต่อ,อเดี๋ยวเสียเวลาเนาะตอนนี้หยินอากาศยินเย็นไหลไหลแพงของไปยังวัน้กลับมาโบเดนเป,นปิดเพราะว่า บางห้างนะเนาะเพิ่อตอนเศร้าห้างที่ขายเฉพาะห้างขายของกินสุกบอ๊อห้างขายเครื่องอ่าพวกที่ออยังเหี่ยวชี้เนาะเออห้าเปิดตอนเศร้าแต่ว่าหลายๆห้างแต่ยังมีช่องการสวยอันนี้ห้างขายขนมขายของไม่นะ บรรยากาศฝนทุกคนจะเห็นนะ้อเฟืองน้อหมอกลงตอนเช้าเป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดหน่อยของเมืองไซสสมบูรณ์นี่ลองมาสัมผัสอากาศลองเบืองนะทุกคน้าว่าท่านใดสนใจนตอนที่อยากจะมาสัมผัสอากาศอยู่ที่แขวงไซสสมบูรณ์นี่เนาะเออมือง,ง,งนอนุงวงศ์บางที่นี่มีกามีคบเลยเนาะขายเครื่องทุกอย่างขายเครื่องชุงขายเครื่องย่อยนี่เนาะขายเครื่องอยู่ของกิน ก็มีอย่างเลยแหละต่างกันเจ๊กินแล้วเอารถนำก้ขออกน,กนขอออกก็ได้ค่อยย่างไปข้างหน้าท่าให้ทุกคนพาไปรวมอีกน้อยนึงไปย่างเอาไปบึงให้ด้านหน้าของตลาด ขนาดก็จะช้างมาได้หลายปีแล้วแหนะเนาะตลาดดังเก่านี่ก,ก็มีทั้งแผงขายเครื่องเสื้อผ้าจัางสี่ลองมาอมาิเลาะมาบึงในตลาดดังเก่านี่ได้เนาะอันนี้ก็หากว่ทา,นนนะาทังไหนเนาะมาเที่ยวอ่าสสมบูรณนะ์เนาะมาเที่ยวอ,อ่าจุดเป้าหมายลักก็คือจะแมนเที่ยวผูหัวลนเที่ยวอ,อยู่นี่ฟูหัวลนก็คือหรือว่าผูหัวสร้างนั่นแหละก็คือเป็นผูที่ บมมีต้นไม้เนาะมีแตง่าเนียมไปเขียวสวยงามไายบรรยากาศเนมคลายแรงอย่างสีได้ไลฟิลอีกแบบหนึง่งได้อีคุมแบบหนึง่งไอตัวเมืองของเพื่อนขึ้นไปแล้วก็จะเห็นตัวเมืองของเพื่อนเลยเนาะก็คืออยู่ฝั่งทางกำด้านนั้นเนาะคนเราฟาดทางเลยเอ่คนเรากำจากตัวเมืองของเพื่อนอันนี้เนาะจะพาด,ดูคนยางมาเบื้องส่วนทางด้านหน้าของตลาดเราเป็นเราได าที่คิดว่าเพื่อนบับข่ายเครื่องเนาะย่างมาข <c oughs> ี่รถมาพอว่าเพื่นยังบริปเปิดจออกมาตอนเท่าๆออกมาจากเงือนผักนี่บรรยากาศจะเกาะของจะประมาณนี้ตลาดไซสสมบูรณ์บ้านผู้หัวสร้างเมืองเนาะอนุวงศ์แข่งไซสสมบูรณ์ เอาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการนำพาทุกคนนํามาสุมภาพบรรยากาศและกกบวิถีชีวิตของประชาชนในระยะเวลาตอนเศร้าแบบนี้ก็เห็นได uh ้ว huh. ่าคือดีเนาะอยู่ในบ้านเพิ่นก็ค่าเค่กันกับบรรยากาศทั่วไปที่เขาเห็นกันนั่นแหละฝากทุกคนที่ตามเติมฝากเป็นกำลังใจนะกดไลค์แล้วกดติดตามมีข้อมูลอันไดที่นําเสนอก็คอมเมนต์ในกล้องคลิปวิดีโอติมสาหรับวิดีโอนี้พาเที่ยวตลาดไซสมบุนน้อบรรยากาศตอนเศร้าก็จากเอาะลานจุกระเท่ยนี้เอาไว้ฝากทุกคนติดตาม ไหน,นคลิปในทริปเนอะเที่ยวไซส์สมบูรณ์ในข้างนี้จะพาทุกคนไปเบิงหลายๆอย่างแล้วก็ประจุนภัยและลยอย่างในไซส์สมบูรณ์นีน้ำกันสําหรับดีดอนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะทางเขา้เอาออลืมลืมเน้นน้ำทางเขาเนะนี่เอาออกไปนี้ก็จะเป็นเป็นทางหลวงของไซส์สมบูรณ์เลยส่วนทางกกระกนั้นก็คือ ขี่เฮาขีาเข่เข้ามาในในตัวเมืองเอ่อเข่า,าเข่าขี่เข้ามาตัวเมืองเนาะเส้นทางที่เป็นประตูโขงเข้ามาแล้วก็ขี่ซื้อเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าในตัวเมืองอย่างสิก็จะเห็นยู่ตลาดฝั่งทางกั้ม้ายมือเลยเป็นตลาดเลยใหญ่แบบนี้คักตัวว่ามันแดดนี่แหลนะเนาะถือว่าโชคดีเนาะที่มาครั้งนี้ถึกมือฝ้าแดดเต็มที่เลย น,นี้ก็จะมีเป็นห้างห้านหับเหตุป้ายโฆษณาต่างๆขนส่งขายโทรศัพท์มือถือเนาะก็จะมีอยู่นี่เลย